น้ำเอาขับฟ้า
ร้องให้เต็มเสียง
สายลมพัดมา หนาวเหน็บอุรามองไม่
หนาวเย็น
หนาวเย็นชื่นช่ำชอกช้ำสวงใน
หนาวเหน็บ
หนาวเหน็บเพียงไหน อกต้องหวั่นไหวใจตรง
มองภูเขา
เมื่อมองทิวเขายาวเหยียดเฉียดฟ้า
หม่นหมอง
หม่นหมองชีวาทุกคราเห็นค่าคืนคม
ทั้งเหนื่อย
ทั้งเหนื่อยทั้งอ่อนสะท้อนอารมณ์
ปวดร้าว
ปวดร้าวระบม
ร้องให้เต็มเสียง
ทุกข์ตรมหมดสุขทุกวัน
มองเห็นดง
มองเห็นดงโกงกาง ทุกกระดังพาใจให้ไหวหวั่น
ไม่อยากจะมอง
ไม่อยากจะมองให้มองชีวัน
พาใจฉันสั่น
พาใจฉันสั่น วิวหวั่นวิตกอกตัว
เมื่อมองทะเล
เมื่อมองทะเลว้าเหวหนักหนา เห็นน้ำกับฟ้า พาให้จิตใจนึกกลัว
เห็นคลื่น
เห็นคลื่นซัดสาดหาดทรายไปทั่ว
แม่หน้า
แม้หน้าเวียนหัว นึกกลัวว่าจะอาเจียน
มองเห็นดง
มองเห็นดงโกงกาง
ทุกประดัง
ทุกประดังพาใจให้ไหวหวั่น
ไม่อยากจะมอง
ไม่อยากจะมองให้มองชีวัน
พาใจฉันสั่น
พาใจฉันสั่น วิวหวั่นวิตกอกตัว
มองทะเล
เมื่อมองทะเลว้าเหวหนักหนา เห็นน้ำกับฟ้า พาให้จิตใจนึกกลัว
คลื่น
เสียงคลื่นซัดสาดหาดทรายไปทั่ว แม้หน้าเวียนหัว นึกกลัวว่าจะอาเจียน